สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทรายกินดะนะครับ วันนี้พบกับเมนู
ขนมจีนน้ำยาป่า
จีน นะครับ พบกับ
ทำเองจดๆ
ทำเองนะครับ น้ำยา ยี่สิบนาทีได้กินนะครับ สูตรผม
แต่วันนี้ไม่มีตีนไก่นะคะเพราะว่ารีบ
ไม่มีตีนไก่นะครับ เขารีบทำไมถึงยี่สิบนาทีได้กินเพราะ ไม่มีตีนไก่นะครับ
ทำแบบว่าง่ายๆค่ะ โดยเชฟหัวย่อยเหมือนเดิม อืม อืม แซ่บ อีกคนก็ใช้ช้อนขออนุญาตใช้มือนะคะ แบบมันต้องได้อรรถรส เอาแล้ว สำลัก ความอร่อยไม่ต้องพูดถึง
เผ็ดสะใจครับ
อร่อย หอมมาก ยี่สิบนาทีทำอะไรมั่งใส่อะไรมั่งคะ
ผมก็ มีปลาทูอยู่นะครับก็ใช้ปลาทูเนื้อปลาทูโขลกเอา
อืม
ดับ
เลือดจะนิ่มเหมือนดัง
เผ็ด เผ็ดจริง ผมโขลก เครื่องนี้ผมตำพริกขี้หนูสวนเอ้ยขี้หนูสวนใส่ไปด้วยนะ เผ็ดจนพูดผิดพูดถูกกัน
มันหยุดไม่ได้ด้วย ไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บ อืม เลือดก้อนใหญ่ๆเส้นยาวไปหน่อย แซ่บจริงๆค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วไม่น่าเชื่อ แบบลองทำเครื่องครบมาก
ส่วนเลือดผมใช้เป็นเลือดหมูนะ ผมเพราะส่วนตัวผมชอบนี้มากกว่ามันนิ่มกว่า เลือดไก่นะ
เผ็ดจริงเผ็ดจัง เมื่อกี้โรยพริกป่นไปด้วยหน่อย แล้วยิ่งกันแย่งกันอย่างนี้นะคะหนุ่มหมับ อร่อย
แต่ต้องหาของหวานตบ เผ็ดจริงครับ แต่ก็ สู้เขาชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว เผ็ดจนสะอึกเลย
อืม มันอร่อยแล้วยิ่งมาแย่งกันนะคะ โอ้ย เผ็ด
อย่าให้ใส่กินต่อนะผมไม่ไหวแล้ว แน่นละ นั่งเป็นกำลังใจให้แล้วกัน ตั้งใจกินให้ดี กินให้ไวทานให้ไว
อืม
เอาเลือดอีกสองก้อน จัดให้หมดจะได้ปิด คลิปได้ สิบนาทีพอดี
เผ็ดอ่ะ สีเหมือนไม่ค่อยเผ็ดนะ แต่เผ็ด
นี่คือกินหมูสวน ไป
ถ้าคลิปไม่ยาวจนเกินไปก็จะพยายามกินให้หมดค่ะ มาแบบจบในคลิปเลย
ใช่แล้วครับใจเป็นคนกินช้าไม่ได้กินช้าผมบอกต้องต้องลีลาในการกินนะครับดูดูจังหวะการแต่งเส้นก่อนจะตักขึ้นมากินได้นะต้องเขี่ยต้องม้วนต้องเขี่ยต้องม้วน อย่างนานตรงนี้แหละ นานตรงนี้ นานโอ้โห ผมลุ้นใจแทบขาด เย้ ไป
หมดแล้ว
วันนี้พวกเราขอขอบคุณมากครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ กับพวกเราทรายกินดะนะครับ หรือพ่อครัวหัวหย่อยนะครับ ถ้าอยากให้พ่อมันมีเพจพ่อครัวหัวหย่อยไหมครับเดี๋ยวจะทำเมนู ผมเป็นคนชอบชอบทำมันนะ บอกนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ